โหมดมืออาชีพไม่ขึ้น ทั้งๆที่เรานะครับไม่ได้ล็อกโปรไฟล์ไว้นะครับ ให้แก้โดยการเขย่ามือถือแรงๆแบบนี้ เสร็จแล้วเมนูรายงานปัญหาจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดเข้าได้เลยครับ ตรงนี้ให้เรากดไม่แนบ เสร็จแล้วนะครับในช่องนี้ให้พิมพ์ตามเบนนะครับ พิมพ์เข้าไปแบบนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ อ่ะพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดส่งปุ่มนี้ เสร็จแล้วเราจะได้ฟ้องปัญหาให้กับ Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ให้เราทำอีกครั้งและพิมพ์นะครับประโยคที่สอง พิมพ์ตามเบนเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ พิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดส่ง เมื่อเราส่งไปสองข้อความแล้ว เราก็รอ Facebook ตรวจสอบและแสดงโหมดมืออาชีพให้กับบัญชีเรานะครับ ก็จากตัวอย่างของเบนใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับโหมดมืออาชีพก็จะกลับคืนมาให้เราได้เปิดใช้งานแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆนะครับลองทำแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ที่โหมดมืออาชีพกลับมาแสดงผลนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ